ครับสวัสดีครับพี่น้องครับรักอีสานบ้านเฮาครับพี่น้องครับมาแล้วมาแล้วครับวันนี้ครับมาเบิ่ง สวนฟักทองนะครับหรือสวนบักอื้อครับพี่น้องครับนี่ครับทาง อำเภอธวัชบุรีครับตำบลหนองไผ่ครับจังหวัดร้อยเอ็ดครับผม นี่ครับ ระบบน้ำครับเป็นระบบน้ำ นะครับบ่ได้หดครับบ่ได้ยืนหดครับพี่น้องนี่ครับ ตอนนี้ ฟักทองหรือว่าบักอื้อนี่กำลัง นี่ครับหน่วยกับประมาณนี้แหละครับ นี่ครับ โอ้หน่วยเหลี่ยมมงๆนะครับพี่น้อง จักขุมครับนี่ จักหลุม
บ่รู้ว่า
น่าสิประมาณ
ประมาณ แบบ
นี่ครับพี่น้องโอ้ครับกำลังงามเลยครับนี่ครับ ของสวนมันกำลังพ่นฮอร์โมนครับนี่ครับ จังล่มครับ โอ้สุดยอดเลยครับนี่ครับพี่น้อง นี่ครับเป็นระบบ ใส่ระบบน้ำครับนี่ครับ นี่ครับหน่วยนี่ ปลูก แบบ นี่ครับ สไตล์แบบคุ้มคูครับ เราให้ เคี่ยมันหรือว่าไอ้นี่นะครับเคี่ยหรือว่าใบมันนะครับ ออกมานะครับกับหมากมันออกมาทางนี้ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำปล่อยเลยครับนี่ ปล่อยเป็นน้ำหลองเลยครับ สวยงามสวยงามครับผม นี่ไงครับนี่ครับฟักทองครับ อันนี้ติดแล้วครับนี่ ผสมดอก ติดเรียบร้อยแล้วครับ 1,005ครับ0505ที่เด็ดเลยครับนี่พี่น้อง โอ้เขาท่าเขาท่าครับ นี่ครับ แล้วก็กำลังผลฮอร์โมนนะครับนี่ครับเดี๋ยวของสวนเพิ่นครับ ท่านด็อกเตอร์ครับผม ด็อกเตอร์มหาสัญจรนี่ครับที่เด็ดครับนี่ครับสวนเพิ่น นี่ต้นไม้ใหญ่ครับ สุดยอดเลย หน่วยใหญ่หน่วยงามครับนี่ครับโอ้สุดยอดเลยครับบึกไหมครับพี่น้อง นี่นะครับก็สิเป็น ฟักทองลูกใหญ่ครับนี่ครับแบบนี้เลยครับนี่ครับ นี่ก็สิประมาณ500คุ้มครับเราปลูกประมาณ4 ไร่ได้ครับนะครับพื้นที่ ครับเบิ่งทั่วๆครับโอ้หน่วยหลายครับหน่วยหลายครับนี่ครับ หน่วยใหญ่ๆนี่ครับ ผลฮอร์โมนครับช่วงเช้าครับพี่น้อง โอ้ยสายของเราครับนี่ครับหน่วยหน่วยใหญ่เลยครับ แต่ละหน่วยครับครับเบิ่งเอาพี่น้อง ติดล้านเปอร์เซ็นต์ครับนี่ครับขันหน่วย ขนาดนี้ครับ เบิ่งชัดๆเลยครับพี่น้องครับนี่ครับ เลยอยากปลูกอยากลองเฮ็ดก็เฮ็ดได้ครับนะครับพี่น้อง ครับผู้ใดอยากมาเยี่ยมมาชมได้นะครับเด้อนี่ครับทั้ง ครับ บ้านดอนกลอยครับ ตำบลหนองไผ่ครับอำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดครับนี่ครับสวนของท่านดร.มหาสัญจรครับ ประมาณนี้เลยครับ ครับเดี๋ยวพาไปอีกสวนหนึ่งครับกำลัง รุ่นน้องของสวนนี้อยู่ครับ ติดตามครับพี่น้องครับผม
ครั้งแรกได้ครั้งแรก
สุดยอดครับเป็นต้นไม้ใหญ่ครับ สวนของท่านมหาสัญจรครับ ท่านดร.มหาสัญจรนะครับพี่น้องนี่ ธรรมดาครับ เดี๋ยวเลยครับ
นี่เป็นโครงการหนึ่งครับโครงการสองก็สิลงหน่อไม้ฝรั่ง
โอ้โห หลังจากบักอื้อออกแล้วเราสิลงหน่อไม้ฝรั่งต่อไปครับพี่น้อง
ยาวเลยบัดนี้10 ปีเลย
ครับเป็นฮอร์โมนชีวภาพครับพี่น้องครับนี่ครับ ฮอร์โมนชีวภาพครับพี่น้อง ปลอดสารครับ1,000%ท่านมหาพันวานะครับพี่น้อง
ย่างน้ำบ่
นี่แหละครับสวัสดีครับพี่น้องครับนี่ครับตามต่อเลยครับนี่ครับพี่น้องอันนี้สวนหนึ่งครับนี่ครับกำลัง อายุได้ประมาณจักปีแล้วครับ นะ
นี่
นี่อายุได้ประมาณ จักมือแล้วนี่
เดือน กลัว
เดือนกว่าๆครับ
เดือนกลัว2 เดือนวันถึง2 เดือนดอกเดือนกลัว
ประมาณเดือนครึ่งเนาะ
กำลังจอดอกกำลังจอดอก
โอ้นี่ครับสวนของ
เริ่มจะ ผสม
นายสุพรรณเมืองศรีครับหรือว่านาน้อยนะครับนาน้อยดวงดีนะครับพี่น้อง มันความงามนะครับนี่ครับระบบน้ำเงินครับนี่ เกษตรยุคใหม่ครับ บ่ได้ยืนหดครับนี่ สุดยอดเลยครับของลำโตเลยครับ นี่ครับจอดอกการผสมดอกครับ กว่าสิเป็น บักอือฟักทองได้ครับนี่ครับกว่าสิเป็นลูก นะครับที่เขาทายมันหันมันเป็นลูกเลยครับ ต้องผ่านวิธีการนี้ครับนี่พี่น้องมาเบิ่งครับ นี่ครับผสมดอกครับ เอาดอกตัวผู้มาผสมกับตัวเมียครับนี่ครับมันจะได้ นี่ครับดอกตัวเมียมันจะเป็นแบบนี้ครับพี่น้องครับ แบบนี้เลยครับ เป็นลูกแบบนี้แหละเอาเกสรตัวผู้มาผสมครับบ่นว่าปลูกแล้วมันเป็นหน่วยเลยเด้อครับบ่ได้เด้อครับ ต้องเฮ็ดแบบนี้ครับ ทุกคุ้มทุกต้นครับ ต้นทุกเขี้ย นี่ครับความงาม ของฟักทองครับ ประมาณจะคุ้มนี่น่าอยู่นี่
ประมาณพันกว่าเนี่ย
โอ้พันกว่าตอนนี้ราคากิโลละประมาณจักบาทตอนนี้ราคาอยู่กิโลละ13
3 บาท
บาทนะครับ เจ้าของสวนเพิ่นว่านะครับพี่น้อง แต่ว่าฮอดยามพุ่นก็สิ อาจสิขยับขึ้นหรือขยับลงก็ตามกลไกของตลาดเนาะครับพี่น้องเนาะ
วันเรื่องเนี่ย
อันนี้
สินค้าผม
ครับ
ที่โต
ครับยอดตัวผู้มันครับนี่ ยอดตัวผู้ ครับตัวเมียครับข้างใน ตอนนี้มันยังออกพันหลายครับมัน ใหญ่พันเต็มที่นะครับเอาน่าจะบ่เจาะเอาบ่นี่
ซึ่งเจาะ
ฮะเห็นไหมว่าได้เจาะดิตัวนี้ ว่าเจาะแล้วเจาะแล้ว นี่ครับ พี่น้อง เจาะเข้าไปเลยครับ ผสม มันเป็นจะช่วยจะเลยครับพี่น้องหาผู้ใดสนใจอยากเฮ็ดใครเฮ็ดนี่ครับสูตรนี้เลยครับนี่ ระบบน้ำเพิ่นเฮ็ด เป็น น้ำพุ่งหมดครับนี่น่าจะไปเอาสายเฮียนมาบ่นี่
บ่ สาย
สายพี่ชิดบ่
เพิ่งติด หนาวแต่ถอมา
นี่ครับ น้ำครับ มาตรฐานเลยครับพี่น้องครับนะครับเฮ็ดแบบไม่ต้องยืนหดครับเกษตรยุคใหม่แล้วครับ
ติดเพียงแค่ เดี๋ยวว่ายังรอเบิ่งซื่อ
ครับก็ประมาณนี้นะครับพี่น้องเนาะ สั้นๆครับมื้อนี้ครับ ผู้ใดอยากมาเบิ่งมาชมสวนก็มาเบิ่งได้ครับอยู่ทาง บ้านดอนกอยครับอำเภอธวัชบุรีครับตำบลหนองไผ่ครับจังหวัด ร้อยเอ็ดครับ เอาเราวายางไปเบิ่งอีกครับ ตามต่อครับ
ก็ดอกกระเด็ดยอดไว้
อุ้ยงามงามงามครับ ระบบน้ำเป็นระบบน้ำพุ่งครับน้ำพุ่งก็น้ำหยดครับ ปะปนกันไป
มันต่อ
นี่ครับเบิ้งมาเบิ้งระบบท่อครับผม ถ้ามาเบิ้งครับพี่น้องนี่ครับ นี่ก็ปิดเปิดครับนี่ครับความเพียรครับแลนเง่าไปเลยครับนี่พี่น้อง แลนเง่าไปขวางไปเลยครับแล้วก็นี่ครับระบบปิดเปิดครับ ปิดเปิด นี่ครับง่ายๆครับระบบมันปิดเปิดได้ครับ สบายครับสำหรับชาวสวนยุคใหม่ เอาครับมื้อนี้ก็เสียใบสามีนะครับพี่น้องครับ ก็ขอขอบคุณครับ พี่น้องครับที่เสียสละนะครับ ติดตามรับชมนะครับคลิป ช่องอีสานบ้านเฮาใจเกินร้อยนะครับเดี๋ยวกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับพี่น้องครับเพื่อสิบ่พลาดในคลิปต่อๆไปครับ ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับผม